เหตุร้ายในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ในคืนวันที่ 13 พฤศจิกายน เริ่มต้นด้วยเหตุระเบิด 2 ลูก ด้านนอกสนามกีฬาสตาดเดอ ฟรองซ์ทางตอนเหนือของกรุงปารีส เมื่อเวลา 21:20 น.ตามเวลาท้องถิ่น ระหว่างการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตร ระหว่างฝรั่งเศสและเยอรมนี ที่ประธานาธิบดีฟรองซัวส์ ออลลองด์ของฝรั่งเศสเข้าร่วมชม 1 ชั่วโมงต่อมาเกิดเหตุกราดยิงที่ร้านอาหาร Petit Cambodge ห่างจากสนามกีฬา 8 กิโลเมตร ขณะเดียวกัน ตำรวจฝรั่งเศสแถลงยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 18 คน จากเหตุกราดยิงใกล้คอนเสิร์ตฮอลล์ Bataclan 10 นาทีหลังจากนั้น ตำรวจปรับตัวเลขผู้เสียชีวิตเป็นอย่างน้อย 26 คน ในจำนวนนี้ 15 คนถูกสังหารภายในคอนเสิร์ตฮอลล์ และมีการจับตัวประกันร่วมร้อยคน เวลา 23 นาฬิกา ประธานาธิบดีฟรองซัวส์ ออลลองด์ของฝรั่งเศสประกาศภาวะฉุกเฉิน และปิดพรมแดนทั่วประเทศ โดยตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 42 คน และอีก 20 นาทีต่อมา ตำรวจฝรั่งเศสระบุว่าเกิดเหตุระเบิดฆ่าตัวตาย 2 ครั้ง เหตุระเบิดอีก 1 ครั้ง ใกล้กับสนามกีฬาสตาดเดอ ฟรองซ์ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 3 คน หลังจากนั้นเกิดเหตุกราดยิงและระเบิดที่คอนเสิร์ตฮอลล์ Bataclan 23:35 น.ตำรวจบุกคอนเสิร์ตฮอลล์ Bataclan สังหารผู้ก่อการร้าย 2 คน ขณะที่ตำรวจนายหนึ่งในที่เกิดเหตุระบุว่าหนึ่งในคนร้ายขว้างระเบิดใส่กลุ่มตัวประกันทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 100 คน 1:25 น.ของวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายน ทางการปารีสระบุว่ามีเหตุกราดยิงภายในร้านอาหารอีกอย่างน้อย 2 แห่ง และยอดผู้เสียชีวิตทั้ง 6 จุดพุ่งสูงกว่า 120 คน ก่อนปรับขึ้นเป็นอย่างน้อย 150 คน ในจำนวนนี้เสียชีวิตที่คอนเสิร์ตฮอลล์ 112 คน สนามกีฬา 4 คน และร้านอาหารอย่างน้อย 14 คน จากนั้นทางการฝรั่งเศสได้ประกาศภาวะฉุกเฉิน และปิดพรมแดนทั่วประเทศ พร้อมจัดกองกำลัง 1,500 นายตรวจสอบความปลอดภัยในเมือง ก่อนที่จะตามมาด้วยการประณามถึงเหตุก่อการร้ายครั้งนี้จากผู้นำทั่วโลก